เล่นยังไงเหรออันเนี้ยเอ้ยมันเล่นแบบนี้ป่ะมันเล่นแบบ นี่นะคะโดนขโมยเซิร์ฟสเก็ต มาให้น้องเล่น นั่นนั่นนั่น เก่งเก่งพี่ล่าเก่งพี่ล่าเก่ง นั่นนั่นนั่น เอ้ยพี่ล่าเก่ง พี่ล่าเก่งมานี่มานี่มาถ่ายมานี่มา โอ้พี่ล่าเก่งมากเลยอ่ะ พี่ล่าเก่งมากเลยอ่ะ โอ้ อ้ายเซิร์ฟสเก็ตพี่เค ตายแล้วลูก เอ้ามันอะไรเนี่ยทำไมมันลื่นๆทำไมมันลื่นๆโอ๊ย เอ้ยเป็นลมอ่ะมันไม่ได้ถูกๆนะเนี่ย นี่มันอะไรกันเนี่ยนี่มันคืออะไรเนี่ยอย่ากัดอย่าอย่า พี่แบบห้ามอย่ากัดนะลูก ไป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  ไปไปไป ไปไป ไปไปไปเป็นโนแม่ พังบ้านพัง มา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 พี่ทิพย์เก่งพี่ทิพย์ เอาพี่โพขึ้นไปขึ้น พี่แบบงงโอ้ย ตูมาตูมา ตูมาตูมาตูเอ้าตูลงทำไมอ่ะ ก็ตูก็เคยเล่นแล้วไงที่ลุงเก่งสอนอ่ะ เออมามา มามามา อันนี้นะนี่ตูขึ้นมาตูขึ้นมา ตูไม่ขึ้นครับตูกัดอย่างเดียวครับมีตูมันแพงนะลูกนะ ฮะ ไม่ใช่กัดแบบนั้น ขึ้นมาสิลูกขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาไถมาไถมาไถมา ไถมาหนูขึ้นมาสิลูก เอาเท้าขึ้นมาเอาเท้าขึ้นมาสิคะ นี่มันงงนะมันคืออะไรมีมันคืออะไรเนี่ยตูไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอ่ะมีมันเล่นยังไงเหรออันเนี้ยเอ้ยมันเล่นแบบนี้ป่ะมันเล่นแบบ มันเล่นแบบนี้เปล่าอ่ะ แล้วมันงงอ่ะมันเล่นยังไงเนี่ย เอ๊ะมันคืออะไรนะ มันคืออะไรทำไมมันมีล้อมันมีเลื่อนๆอ่ะ มี มีมีมันงงงงอ่ะ มันเล่นยังไงเหรอ มันเล่นยังไง มันเลื่อนเลื่อนแบบมันเลื่อนเลื่อนแบบเนี้ยฮะไหน มันเลื่อนเลื่อนแบบเนี้ย พี่ดีมทำไม่ค่อยเป็นหรอกไปทางนู้น ไปที่ลูก เออเออแบบนั้นแบบนั้น แล่นไป พี่โพพี่โพแล่นไปเร็ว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 ไปแล้ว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 เอ๊ะมันยังไงอะโอ้ยไปแล้วนะไปแล้วนะ ไปแล้วนะไปแล้วไปแล้วเร็วเร็ว ขึ้นไปสิลูกขึ้นไป ประตูไม่ค่อยกล้านะเลิกก็งงงอ่ะ มันคืออะไรเนี่ยอ่า แบบนั้นละลูกพี่โพ เออพี่โพไป อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นลูก เก่งพี่โพเก่ง ไปเร็วไปเร็วไปแล้วไปแล้วไปแล้วลูกขึ้นไปเอออย่างนั้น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 พี่โพอย่างนั้น พี่โพมา มาสิมาสิ มาสิเอ้า ทำไมอะงงเหรอ มันงงเหรอมันเล่นยังไงอะ ให้พี่กับพี่โพจะเล่นอันนี้เอาปะเอาปะ ห้ามกัดนะ ห้ามกัดนะลูก ขึ้นไปสิลูกขึ้นไป ขึ้นไปสิคะ ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป เฮ้ยมันก็มันไม่กล้าไงมันงงอ่ะ มันงงมันไม่กล้าขึ้นหรอกเนี่ยดูดิไม่มีใครกล้าขึ้นเลยมัน <laughs> ไปสิลูก นี่มันเล่นแบบนี้ป่ะแล้วมันเล่นแบบนี้เปล่าอ่ะมี เออเออทำไมอ่ะทำไมมันไม่ใช่เล่นแบบนั้น ไม่ใช่เล่นแบบนั้นพี่โพมานี่ มา
อยากให้เขาเล่นลื่นๆแหละ
มาลูกมาเอาไม่ใช่อย่างนั้นลูก นี่นะคะที่นอนใหม่ของข้าวตู อันนี้คือเซิร์ฟสเก็ตของมีเอง ที่นอนใหม่หนูแพงจังเลยนะลูกฮะ โอ้สบาย สบายไปแล้วมั้ง โอ้โห เอ้าก็มันสบายอะมิ เนี่ยตูจะนอนตูผิดตรงไหนอะมันง่วงอะมันวางค้างได้พอดีเลยอะเนี่ยดูดิมันวางได้พอดีเลยโอ้โห ลูกใครวะเท่ที่สุดเลยโอ้โหนั่งนั่งแล้วขยับไปได้ไหมคะหรือได้แต่นั่งนิ่งๆอ่ะขยับได้ไหม เราลองขยับดูไหม ลองไหมลูก หนูนั่งได้แล้วไงก็ลองขยับดูนะ ลองขยับดูนะ มาเอ๊ ไอ้อ้วน อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ